There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive.
โอ๊ยปวดท้องยังวะ แม่ปวดท้องอ่ะ
เนี่ยเล่นแต่เกมไม่ยอมมาช่วยแม่ทำงานบ้างเลย
ไม่น่าจะใช่มั้งคุณที่ลูกปวดท้องอ่ะอาจเป็นเพราะดื่มน้ำอัดลมมากกว่า เอานี่ลูกยาลดกรดกินแล้วจะได้หายนะ
I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone.
น้ำอัดลมมีกรดคาร์บอนิก ทำให้น้ำอัดลมซ่า มีฟองและมีรสเปรี้ยวอ่อนๆ ยาลดกรด เป็นกลุ่มยาที่ช่วยลดกรดในกระเพาะอาหาร โดยจะเข้าไปปรับสภาพในกระเพาะอาหารให้มีความเป็นกลางมากขึ้น
So my broken heart don't get in my mind.
ในห้องน้ำมีอะไรที่มันเป็นกรดเป็นเบสบ้างวะ น้ำยาล้างจาน ยาสระผม น้ำยาล้างห้องน้ำ search เน็ตดีกว่า น้ำยาล้างจานถือเป็นสารที่มีคุณสมบัติเป็นเบส น้ำยาล้างจานทั่วไปมักมีค่า pH อยู่ที่ 8-11 แชมพูจะทำให้เกิดความเป็นเบสบนเส้นผมจะฟู เราสามารถใช้ครีมนวดผมซึ่งมี pH ต่ำปรับสภาพเส้นผมได้ น้ำยาล้างห้องน้ำมีกรดไฮโดรคลอริก HCl มีฤทธิ์กัดกร่อนสูง
Toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound.
เพื่อนกูเหนื่อยแล้วอ่ะไปหาน้ำกินไหม
ได้เลยเพื่อน
แก้ว10 บาทเองนะเหลือแก้วสุดท้ายแล้ว น้ำอัญชันไหมจ๊ะ
เอาแก้วหนึ่งครับ
แพงมากเลยครับแม่ค้าลดหน่อยได้ไหม
ไม่ได้จ้า
Sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies.
ได้แล้วจ้า
Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight, so tight.
เฮ้ยเพื่อนมันทำไมมันถึงเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วงอ่ะเพื่อน
เดี๋ยวแป๊บนะเพื่อนขอนึกแป๊บนึงเหมือนคือเพิ่งเคยเห็น อ๋อ ใน TikTok บอกว่าน้ำอัญชันอะมันเหมือน indicator อะเพื่อนพอมันโดนมะนาวไม่ใส่ลงไปแล้วคนอะมะนาวมันก็เป็นกรดอะมันก็เปลี่ยนสีเป็นสีม่วงแดงที่เขาบอกนะแต่ว่านี่เป็นสีม่วง ก็เปลี่ยนสีมาจากสีนุ่น
เย้ เฮีย
อะไรเพื่อน
เพื่อนโคตรฉลาดอ่ะ
เพื่อนมีความรู้จัดเลยอ่ะ
แน่นอนครับเพื่อน
สุดยอดเลยเพื่อน
ศึกษามาจากไหนเนี่ย
TikTok ครับเพื่อน
โอ้โหสุดยอดจัด
ไปกินน้ำเลยเพื่อน
ไปกินน้ำกันเถอะ
กินน้ำกินน้ำ
ไปขอกินน้ำก่อนนะ
กรดซิตริก หรือกรดมะนาว เป็นกรดที่อยู่ในผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว ดอกอัญชัน มีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติเป็น indicator
นี่คุกกี้เหม็นคุกกี้เหม็นรู้หรือเปล่าว่าสบู่อะเป็นกรดหรือเป็นเบส
อ๋อขอค้นแป๊บนึงนะ นี่ไง สบู่จะมีลักษณะเป็นเบส
แล้วทำไมเป็นเบสอ่ะ
ก็เพราะเบสมีลักษณะลื่นสามารถทำปฏิกิริยากับกรดไขมันได้
อืม
งานที่คุณน้ำสั่งผงซักฟอกเป็นกรดหรือเป็นเบสวะ ผงซักฟอกทำให้น้ำมีสภาพเป็นเบส เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการชำระล้างสิ่งสกปรกทั้งหลายได้ดี อ๋อ เป็นเบสนี่เอง
ผงซักฟอก คือเกลือของกรดซัลโฟนิก มีสมบัติชำระล้างสิ่งสกปรก
หิวน้ำ หืมเปรี้ยวอ่ะ น้ำส้มสายชูนี่หว่า น้ำส้มสายชูเปรี้ยว มีฤทธิ์กัดกร่อน คิดว่าน้ำส้มสายชูน่าจะเป็นกรดแน่เลยอ่ะ
น้ำส้มสายชู มีส่วนประกอบหลักคือกรดแอซิติก มีค่า pH 2 ถึง 3.5
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังหัวหน้าบอกฉัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เดี๋ยววันนี้ครูจะมาเรียนเรื่องกรดเบสในชีวิตประจำวันครูสั่งงานไปในไลน์แล้วใช่ไหมใช่ค่ะ โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวครูจะให้ยกมือตอบ คำถามแบบ กรดเบสอะไรก็ได้ในชีวิตประจำวันที่เราแบบพบเจอโอเคนะ ค่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยวันนี้ครูสอนแค่คาบเดียวพอเพราะว่าเดี๋ยวครูต้องไปรับไทย โอเค ใครจะยกใครจะคนแรก โอเค
ไม้ทองฮะคิดว่าไม้ทองฮะไปห้องน้ำแล้วก็เจอผงซักฟอกยาสีฟันแล้วก็ยาสระผมเป็นเบสครับ
ถูกต้องเก่งมากตบมือให้เพื่อนเร็ว ถ้าใครตอบเดี๋ยวครูให้10 คะแนน โอเค
คุกกี้แมนค่ะ
คุกกี้
แมนคือดูอะไปล้างมืออะค่ะ แล้วหนูเจอสบู่ในห้องน้ำค่ะ หนูก็สงสัยอะหนูก็เลยค้นค่ะพบว่าสบู่ที่ล้างมือเป็นเบสค่ะ
ถูกต้อง เด็กหญิงแตงกาย
แตงไก่ เมื่อวานหนูไปซักผ้ามาแล้วก็หนูพบว่าผงซักฟอกมันเป็นเบสค่ะ
ถูกต้อง คนต่อไป
ผมมรกตครับ ผมไปซื้อน้ำมันจันทร์มะนาวแล้วก็พอบีบมะนาวใส่น้ำมันจันทร์เปลี่ยนสีเป็นสีม่วงแดงครับ มะนาวต้องเป็นกรดแน่ๆเลยครับ
โอเค คนต่อไป
Skibidi ครับ ผมที่ผมเจอนะครับก็คือกินน้ำอัดลมมากเกินไปนะครับทำให้กรดในกระเพาะเกินครับก็เลยต้องกินยาลดกรดช่วยให้กรดในกระเพาะมีความเป็นกลางมากขึ้นครับ
ถูกต้องเก่งมากคนนี้ต่อไป หนูค่ะ คือเมื่อวานหนูกินน้ำส้มสายชูไปค่ะ แล้วมันเปรี้ยว หนูก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นกรดค่ะ เก่งมาก ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเบสมีลักษณะเป็นยังไง รู้ค่ะครูสอนไปแล้ว ถูกต้อง แล้วกรดรู้แล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ โอเค
กรดคือสารประกอบที่มีธาตุไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบ เมื่อละลายน้ำแล้วสามารถแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออน มีคุณสมบัติบางอย่างที่แตกต่างจากสารอื่น ๆ มีรสเปรี้ยว สามารถละลายโลหะได้ และสามารถเปลี่ยนสีกระดาษเป็นกระดาษลิตมัสสีแดง เบสคือสารประกอบที่ทำปฏิกิริยากับกรดและได้เกลือกับน้ำ จะสามารถแตกตัวให้ไฮดรอกไซด์ไอออน มีคุณสมบัติบางอย่างที่แตกต่างจากสารอื่น ๆ เช่น มีรสขม สัมผัสลื่น และสามารถเปลี่ยนสีกระดาษลิตมัสเป็นสีน้ำเงิน สารละลายที่มีค่า pH น้อยกว่า 7 จะเป็นกรด ในขณะที่สารละลายที่มีค่า pH มากกว่า 7 จะเป็นเบส
ถ้างั้นเดี๋ยวครูไปรับไทก้าก่อนนะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ บอกฉันได้
มามีฮะ มามี มามีฮะ มามี
Bye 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 พี่ Dream Bye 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 พี่ Dream พี่ Dream หายไปละ พี่ Dream หายไปอีกละอ้อยหาไม่เจอ Bye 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 พี่ Dream Bye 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 พี่ Dream พี่ Dream หายไปละ พี่ Dream หายไปอีกละ